หลังจากที่ อี พี หกนะครับเราได้เว้าเรื่องไปแล้วว่าไก่ใหม่ๆนะครับให้ยิงเป้าให้เตะเป้าเตะนวมลองเบิ่งก่อนนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันขยายก่อนนะครับเพื่อให้มันเคยชิน หลังจากที่เราเฮ็ดตามนั้นมาแล้วนะครับ <coughs> แล้วไก่ก็ รู้สึกว่าไก่มันบินดีแข็งแรงดีแล้วนะครับ สิ่งที่สิเฮ็ดต่อไปนะครับก็คือ การอุ้มออกนอกบ้านนะครับ อุ้มไปหาซ้อมหรือซ้อมเองในบ้านก็ช่างนะครับแต่เป็นการซ้อมจริงนะครับ เป็นการปั้มจริงเตะจริงกันนะครับ สิ่งแรกที่ควรเฮ็ดครับพยายามเลือกเบิ่งไก่ที่มันอ่อนๆคือกันนะครับให้เป็นไก่ใหม่คือกันไก่อายุอย่าให้มันเกินกันนะครับ เรื่องนี้สำคัญนะครับ จริงอยู่ครับบางทีเราเอาไก่อ่อนไปเตะกับไก่แก่แล้วมันตีเขาได้มันก็ ก็มีครับมันก็ หลายนะครับที่ไก่ใหม่เตะไก่เก่าเตะไก่ลูกถ่ายเตะไก่หยังซี้ครับซ้อมแล้วมันตีเขาได้นะครับ แต่สิ่งที่ตามมาสำหรับไก่ตีข้ามอายุนะครับไก่ซ้อมข้ามอายุโดยเฉพาะไก่ใหม่ๆไก่หนุ่มๆไก่อ่อนนี่ครับ การซ้อมข้ามอายุ มันผิดดูกครับบ้านเราเขาเอิ้นมันผิดดูกคือมันจะหลังจากที่เราเตะมาแล้วซ้อมมาแล้วครับมันสิเกิดอาการป่วยนะครับไก่มันสิทรุดสิโทรมนะครับ คล้ายๆไก่มันผิดกระดูกกันเขาเอิ้นไก่ผิดดูกเพราะว่ามันบ่แม่นว่าไก่ผิดดูกแล้วมันสิตีเขาบ่ได้คือถ้าความเก่งมันตีเขาได้เขาเข้าทางมันเข้าเชิงมัน มันมีความแข็งแรงพอมันก็ตีเขาได้ครับ เรื่องการตีได้แต่ว่า ผลที่ตามมาในระยะยาวครับบางทีไก่หนุ่มตัวนั้นน่ะถ้ามันโดนเจ็บๆโดนหยังแหน่จั่งซี้ครับมันสิเกิดอาการป่วยอาการแท้งนะครับ บางตัวสำหรับไก่หนุ่มที่ตีแรงแรงนะครับแล้วก็ไปซ้อมไก่อายุดีๆนะครับ บางตัวไก่ซุมลำแรงแรงสิเกิดอาการเจ็บขาคอบวมก้อยบวมนะครับ หรือบางตัวเป็น กลายเป็นไก่ไก่ยืนกะเผลกเดินกะเผลกยืนยกขานะครับ หลังจากซ้อมมาแล้วมื้อสองมื้อนะครับมันสิเกิดอาการหนัก อาการมันสิเกิดขึ้นหลังจากซ้อมมามื้อสองมื้อนะครับสองมื้อมื้อที่สามจะเริ่มเห็นนะครับ แต่ไก่มันผิดกระดูกกันนะครับโดยเฉพาะไก่ตีแรงๆครับแต่ไก่ตีค่อยก็บ่ปานใดครับแต่คันซุมลำแรงๆลำใหญ่ๆนี่ ยิ่งต้องระวังนะครับนี่ก็ เป็นการแนะนำตามประสบการณ์นะครับที่เว้ากันมาบ่แม่นว่า บางทีหลักวิชาการต่างๆที่อาจสิเคยเห็นเคยอ่านเคยพบหรือมีคนเว้ามาก็ผมก็บ่รู้อันนี้ผมก็เว้าตามประสบการณ์ผมนะครับนี่ประสบการณ์โดยตรง โดยเฉพาะไก่ตีแรงขานี่บางตัวขาช้ำแข้งช้ำนะครับแข้งเขียวแข้งช้ำไปหมดนะครับ ว่ามันเกิดจากการตีกระทบไก่ผิดกระดูกกันนะครับ แล้วก็ที่หนักไปกว่านั้นนะครับ บางตัวนี่จ่อยซูบไปเลยนะครับสำหรับไก่หนุ่ม บางตัวก็เสียไก่ไปเลยบางตัวก็ป่วยเป็นขี้เขียวขี้ขาวไปเลยนะครับ หลังจากที่ไปซ้อมมาครับเพราะว่ามันเป็นอาการช้ำในอาการบาดเจ็บภายในของมวลกล้ามเนื้อมันนะครับ เรื่องสิ่งสำคัญนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่ควรพิจารณานะครับ คือพยายามอย่าไปแบกกระดูก อย่าไปผิดกระดูกกันครับ โดยไก่ซ้อมไก่ซ้อมซ้อมได้ สามสี่เทื่อไปแล้ว เออ แข็งแรงเบิ่งมันดีแล้วจั่งก็จั่งค่อยเฮ็ดไปครับ สิแบกอายุแบกหยังก็จั่งค่อยว่าไป แต่คันใหม่ใหม่นิ่มนิ่มอยู่ ยังบ่ทันได้แข็งแรงพอ ก็พยายามหาซ้อมหนุ่มหนุ่มคือกันนะครับ เพราะว่าไก่ดีดีหลายตัวนะครับที่เป็นไก่เก่ง ยิ่งเก่งเท่าใดยิ่งซ้อมครับ ยิ่งเก่งยิ่งซ้อม ยิ่งเก่งยิ่งตีบ่ย้าน ตีได้ตีได้ มันตีได้ครับ ตีเขาได้ แต่ว่าบัดเรากลับมาบ้านแล้วมันมาป่วยครับ มันมาโทรมทีหลังนะครับ บางตัวก็เป็นโรคซีดโรคหยังไปเลยนะครับ บางตัวก็หน้าอกลีบไปเลยนะครับ สำหรับไก่หนุ่มนะครับ บางตัวเจ็บแข้งเจ็บขา เจ็บโดยบ่มีสาเหตุครับ บ่มีบาดแผลหยังแต่ว่ายืนยกขายามปล่อยไว้ยืนยกยืนเย่งขาซ้ายขาขวาอยู่นะครับ ปล่อยย่างก็ปกติแต่ว่าหั้นยืนยกขายกหยังไปครับ หลังจากการไปซ้อมมานะครับ ซุมนี้ส่วนมากสิเกิดกับซุมไก่ที่ตีลำใหญ่ใหญ่ ไก่ตีตัวตีหยังนะครับ ไก่ตีลำใหญ่ใหญ่บินแรงแรงนะครับ ไก่มันผิดดูกันนะครับ สิ่งเล็กเล็กน้อยน้อยครับ สิ่งเล็กเล็กน้อยน้อยที่สำคัญนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ สำหรับถ้าเราสิเป็นไก่สิเล่นไก่อีหลีให้เข้าใจมันนะครับ เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์ครับ เรื่องนี้เป็นการแนะนำจากประสบการณ์นะครับ บ่แม่นว่าไปอ่านพ้อผู้ใดมาแล้วมาเว้าหรือหยังนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ล่าสุดก็ปีที่แล้วนะครับ ไก่ตัวหนึ่งนะครับ ไก่จากทีมงานนี่แหละครับ หัวเฝ้าเดือยเรานี่ล่ะ สายหัวเฝ้าเดือยเรานะครับ เก่งแรงครับ สามสี่มื้อซ้อมได้เลยครับ เก่งแรงตีซ้อมมันไก่ลอยใหญ่ครับ ได้ซ้อมแต่ไก่อายุนะครับ ตีตัวใดก็บ่เต็มอันบ่เต็มอันจักตัวครับ ตีหักให้ตายลงคาแข้งม้วนลงคาแข้งพู้นนะครับ มันบ่ได้เจ็บอิหยังจักเทื่อครับ แต่ว่าหลังจากซ้อมมาสองสามครั้งอะ ซ้อมแต่ไก่อายุมาสองสามครั้ง จากนั้นป่วยขี้เขียวขี้ขาวหน้าซีดหน้าหยังไปเลยครับ ไก่ก็สภาพดีดีบ่เจ็บหน้าบ่บาดครับ ซ้อมยามใดก็ได้เก่งแรงตัวนั้น ตีไก่เจ็บตีบ่กี่ลำ ตีหักตีอยู่ไปเลยครับ ได้ซ้อมแต่ไก่อายุ หนุ่มนำกันบ่มีไผกล้าซ้อมก็ซ้อมอายุก็แบกซ้อมนะครับ บ่ได้พันแข้งพันขานะครับ ซ้อมก็พันเดือยซ้อมกันนะครับ กับไก่ต่างซุ้มต่างหยังนี่นะครับ สุดท้ายก็มาขี้เขียวขี้ขาวตาม ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกไว้นะครับ ว่าไก่ผิดดูกกันนะครับ เพิ่นว่าไก่ผิดดูกพยายามอย่าตี บ่แม่นว่ามันสิตีเขาบ่ได้หรือมันสิสู้เขาบ่ได้ครับ แต่มันหมายความว่าถ้าไก่เราอะมันยังบ่ทันได้แข็งแรงมวลกล้ามเนื้อมันบ่ทันได้ดีจริง มันบ่ทันได้แข็งพอสิไปปีนอายุแบกอายุเขา คือเมื่อกลับมาบ้านแล้วมันสิป่วยครับ มันสิเจ็บนั่นเจ็บนี่ เจ็บแข้งเจ็บขา อันนี้เห็นประจำครับ อันเรื่องเจ็บแข้งเจ็บขานี่ครับ ขี้เขียวขี้ขาวซีดอย่างนี้เห็นเป็นเรื่องที่เห็นบ่อยๆนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็แนะนำกันนิดๆหน่อยๆครับเป็นเรื่องที่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่มาแนะนำกันผู้ใดสิเชื่อก็เชื่อไผบ่เชื่อก็แล้วไปนะครับมันมันมัน มันต้องประสบการณ์เองนะครับสัมผัสมาดูๆเฮ็ดดูๆเฮ็ดจริงทำจริงแล้วมันสิรู้ครับอยู่กับมันจริงๆแล้วมันสิรู้ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่อง สำคัญเรื่องเล็กๆน้อยๆครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่สำคัญมากเลยครับ ครับจั่งใดก็ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ฟังมาจนจบนะครับสำหรับผู้ที่เปิดเข้ามาเบิ่งสำหรับผู้ที่ติดตามเพจเซียนพันร้อยเรา ก็มีหยังก็สิมาเว้ากันเรื่อยๆครับมีเวลาครับก็บ่ได้กำหนดว่ามื้อใดสิได้โพสต์มื้อใดสิได้ลงคลิปให้เบิ่งนะครับแต่ก็สิ พยายามค้นหาพยายามคิดหาเรื่องราวมาเว้าให้ฟังนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับทุกเรื่องที่ผมเว้า ในเซียนพันร้อยนะครับเป็นเรื่องที่ผมสัมผัสมาโดยตรงครับเพราะผมสัมผัสมากับหมู่ผมสัมผัสพรรคพวกกันอยู่นำกันมาคือได้เห็นจริงสัมผัสจริงเป็นของจริงครับเป็นเรื่องจริงบ่แม่นนิยายที่สิมาเว้าสู่กันฟังนะครับ ครับจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่เบิ่งจนจบครับขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆครับฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเราสิเว้าเรื่องหยังกันต่อไป เรื่องไก่หนุ่มเราสิเว้าต่อไปเรื่อยๆครับพยายามสิแนะนำเคล็ดลับต่างๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ คลิปนี้ก็ตอนแรกว่าสิเว้าเรื่องการเลี้ยงนะครับแต่ว่าไปติดตาม อี พี หน้านะครับการเลี้ยงไก่หนุ่มนะครับการเตะการปล้ำซ้อมไก่หนุ่มนะครับ อี พี นี้เอาเรื่องการ เลือกคู่ซ้อมก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ